เกษตรกรหลายๆที่เขามีการใช้เทคโนโลยีโดรนแต่ยังไม่มีกำลังในการซื้อ
แถวบ้านยังไม่มีเราไม่เคยนะครับสัมผัสโดรนเลย
ก็ทราบแล้วว่ามีเทคโนโลยีนี้ที่จะให้เกษตรกรใช้เพื่อลดต้นทุน ก็สนใจอยากจะรู้รายละเอียดเพื่อที่จะเอาไปถ่ายทอดให้เกษตรกร
NAcDrone เปิดโอกาสให้กับเกษตรกรหรือผู้ที่ต้องการที่จะนำเทคโนโลยีไปถ่ายทอดให้กับเกษตรกรในพื้นที่เขาเนี่ยได้ใช้ประโยชน์กับ เทคโนโลยีโดรนนะครับเราก็เลย จัดโครงการขึ้นมา ซึ่งเราจะคัดสรรเอาเพียงคนที่มีศักยภาพคัดเข้ามาแล้วก็ฝึกเขาให้เก่งฝึกเขาให้เป็นแล้วติดอาวุธให้เขานะครับ
ก็สนใจที่จะเข้าโครงการนี้ยังไม่เคยได้ศึกษาโดรนมาก่อนเลยนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เรียนได้ จับบังคับ โดรน
ขนาดโทรศัพท์ยังเล่นไม่ค่อยเป็นพอมาเรียนตรงเนี้ยได้ความรู้เยอะคือจากไม่เคยรู้จักโดรนก็ได้มารู้จักโดรน
คิดว่าไม่ยากนะครับก็ไม่ยากสามารถจะทำได้กับทุกคนนะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีใครผ่านแบบฉลุยเลย นะครับ
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
อะไรของพี่เค
โอ้โหตอนนั้นขึ้นผมลุ้นเลยนะ โอ้ย
อย่าสั่นอย่าสั่น
ตื่นเต้นตื่นเต้นเล็กน้อยเล็กน้อยถึงปานกลาง
คือรูปแบบของการฝึกของโครงการนี้เราก็ใช้ครูการบินที่มีประสบการณ์มีชั่วโมงบินมากกว่า 100,000 ไร่นะครับบางท่านก็บินมา 4-5 หมื่นไร่แล้ว
การเรียนที่ผ่านมาก็ได้ความรู้มากนะครับทั้งเรื่องการผสมยา
ผมเป็นเกษตรกรมา10 กว่าปีเกือบ20 ปีนะ การใช้ยาผมใช้ยาประจำผมเพิ่งจะรู้ว่าในบางครั้งเราใช้ยาผิด และเพิ่งจะมารู้จากงานนี้เองว่าเราใช้ยาผิด
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆ
ถ้าใครสนใจอยากจะบินโดรนนะครับ ทำเพื่อ เกษตรนาของตัวเองหรือว่ารับจ้างก็สามารถมาเป็นสมัครได้เลยนะครับแนะนำเลยครับดีมากครับ
การจัดการฝึกอบรมเรื่องของโดรนภาคปฏิบัตินะครับเราก็ไปใช้พื้นที่ของศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าวโพดข้าวฟ่างแห่งชาตินะครับไร่สุวรรณของม.เกษตรนะครับภาคทฤษฎีเรามาเรียนที่นี่นะครับที่สนามบินกลางดง ยังไงก็ตามเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับมีอะไรก็ประสานมาในไลน์กลุ่มเราได้เลย แสดงว่ามามือแรกจับโดรนครั้งแรกสั่นใช่ไหม
วันแรกไม่สั่นครับแต่วันสองสั่นครับ
สำหรับผู้ที่จบหลักสูตรนี้ก็จะได้รับโดรนกลับบ้านคนละ1เครื่องเป็นรูปแบบของการเช่านะครับทีนี้ทางบริษัทเองก็จะมีแพลตฟอร์มในเรื่องของการดูแลโดรนทุกลำที่นักเรียนนำไปเนี่ยทางบริษัทก็จะมีข้อมูลนะครับว่าในแต่ละสัปดาห์เขาบินไปกี่ไร่เขาบินพื้นที่ไหนบ้างบินไร่ของใครบินใช้น้ำจำนวนเท่าไหร่รูปแบบของการบินได้มาตรฐานไหมบินทั่วถึงในแต่ละแปลงไหม
โครงการนี้เปิดโอกาสให้เกษตรกรคนจนไม่มีเงินพอที่จะซื้อโดรนมาครอบครองโดรนได้ ก็เอาไปต่อยอดได้ในพื้นที่เอาไว้ทำงานเอาไว้รับจ้างสร้างรายได้ให้กับตัวเอง แล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกร ครับผมขอบคุณครับ
คาดการณ์ว่าหลังจากจบรุ่น 2 ไปแล้วนะฮะก็จะมีรุ่นที่ 3 เกิดขึ้นในเดือนตุลาเราจะพยายามเปิดให้ได้เดือนละครั้งนะครับแต่ตอนนี้ก็คงจะเริ่มต้นที่ 2 เดือนต่อ 1 ครั้งก่อน
ดีใจมากครับที่ได้มาร่วมโครงการนี้ แล้วผมไม่ คิดไม่ฝันว่าผมจะได้ใส่ชุดนี้เลย
แล้วคอยติดตามผลนักเรียนรุ่น 2 นะฮะว่าจะเป็นอย่างไรแล้วคอยติดตามกันรุ่น 3 ครับ